วัดศรีสุขอาจารย์หลังนี้เป็นยังไงครับ
คือ setback ข้างบนเข้าไป setback เข้าไปแล้วก็มี มีระเบียงเดิน เนื่องมาจากว่า ถ้าเราเอาอันนี้ไม่ setback มันเบอะบะเกินไป มันก็เลยดูดีขึ้น ข้างล่างเป็นที่ตั้งศพได้ นี่เป็นศาลา เอ่อ ของเจ้าวาดองค์เก่า
อดีตเจ้าวาด
อดีตเจ้าวาด
อาจารย์ออกแบบยังไงฮะอันนี้
<laughs> ดีไซน์หน้าจั่วเองนะ ดีไซน์เอปั้นลม
อันนี้ ศาลาสวดศพเมน
เผารวมกัน รวมกันฮะ ไปด้านโน้นเป็นเผาตั้งศพอยู่เงี้ย จะเรียกเข็นเข็นศพเข้าไปเผาเลย
เป็น เหมือนกับแนวคิดใหม่เหมือนกันนะครับในการทำเมน
อืมไม่เหมือน คือไอเนี้ยเกือบระเบิดนะ เพราะว่าไอ้เตาเผาละ มันอยู่ใกล้กับถังน้ำมัน แล้วก็เลย ดีว่าเปิด เปิดไอ้ประตูข้างล่างออก ให้แล้วเอาพัดลมตัวใหญ่เป่า ค่อยชั่วไปหน่อย รอดตัวไป
อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังถึง การออกแบบวัดหนังนิดนึงค่ะ
วัดหนังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วัดหนังเนี่ย สร้างค่อมกุฏิเก่าของเจ้าวาดเดิมพื้นเป็นไม้ขัดมัน แล้วก็เอาไม้หุ้มเสา เสาคอนกรีต ไม้หุ้มเสาได้เลยครึ่งอ่ะ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวข้างในมีไหม อันนี้ดีไซน์เอง
หลังนี้มันใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะคะ คือมันต้องคุมพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย ตรงนี้ เอ่อ เขาเป็นโจทย์ของของวัดหรือเปล่าคะอาจารย์ว่าต้องต้องเอาหลังใหญ่
ต้องการเขาเขาต้องการใหญ่อย่างเนี้ย
แล้วเพราะอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์ถึงได้เลือกใช้ลักษณะของหลังคาเป็นเรือนแฝดแยกออกมาเป็นสอง สองหลังคา
ถูกต้อง
มันถึงจะคลุมพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ได้
ใช่ ไม่งั้นคุมไม่ได้ อันนี้ที่ดีที่สุดคือบันไดขึ้นเนี่ยเราขึ้นสบายที่สุดสิบเจ็ดเซน
สิบเจ็ด
คูณสามสิบจำไว้เลย
ลูกตั้งสิบเจ็ดลูกนอนสามสิบ
สามสิบ ขึ้นสบายที่สุดเลย เท่าที่ทำมานะ
แต่ว่าใต้ถุนอาจารย์ก็เซตเข้าไป เซตผนังเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้มัน มีลักษณะของการโปร่ง
โปร่งเบาลอย
ก็คือการเอาลักษณะของเรือนไทยมาประยุกต์
<laughs> ใช่
นี่พวกลวดลายครับอาจารย์
ลวดลายคิดเองนะเนี่ย
อืม ลายดอกพุดตาล
<laughs> มีนกนักอะไรเนี่ยใส่ใหญ่
ครับ อันนี้มาจากการที่อาจารย์แบบ รีเสิร์ช พวกแบบวัดต่างๆด้วยใช่ไหม
แล้วก็มารวมมาเป็นดอกไม้ นี่ดอก พุตานนะบ่าวเนาะ
ครับดอกพุตานครับ
มีนกเนกใส่
มีสัตว์สัตว์ ไม่ซ้ำนะฮะอาจารย์ลวดลายเนี่ย
ไม่ทำฮะ
มีการยื่นหัว คานหลอกด้วย อันนี้ก็คือให้มันยังไงคะอาจารย์
ทำเหมือนไม้ใช่ไหม
ค่ะเหมือนเรียนเรียนเรียนเครื่องไม้ใช่ไหมคะอาจารย์
เครื่องไม้
แนวคิดอาจารย์คือยังไงฮะหลังนี้
คือนึกถึงธาตุพนม <laughs> เอาไปใส่
แล้วมีเอ่อที่มุมทั้งสี่มุมนี่คือฟังก์ชันคืออะไรคะอาจารย์
คือกลางคืนจะใส่ไฟฮะ
อ๋อเป็นตาม
อ๋อ
มีไฟสี่มุม
ประทีป ครับ
แล้วก็ เป็นตัวพญานาคนะ
ค่ะ
อืม มีซูม
ดาวบันได
พญานาคเป็นนาคแบบแบบลาวแบบพื้นถิ่นอีสาน
มาอีสาน
อืม หลังนี้นี่ด้วยงบที่มีจำกัดด้วยหรือเปล่าคะมันก็เลยสเกลมันก็จะเล็กๆแล้วก็เรียบๆเน้นฟอร์มใช่ไหมคะอาจารย์
เน้นฟอร์มฮะ อืมเป็นพญานาค
ครับ
พญานาคอีสานตอนนั้นไป research จากไหนมาไม่รู้พญานาคเนี่ย
ข้างในมีมีสองชั้นหรือเปล่าคะหรือว่าเห็น
คือ ข้างใน เป็นชั้นเดียวเปิดโล่งขึ้นไปข้างบน
อ
อ๋อื
ม
แล้วบรรจุพระธาตุเหรอคะอาจารย์หรือว่ามีพระคนเข้าไปข้างในตรงกลางได้ใช่ไหมคะ
พระธาตุ แฝนห้อยไว้
อืม
วัดญาณเวศกวันนะครับ
ชอบหลังนี้มาก
อืม
ข้างในมันมันเอาลมเข้าลมออกได้ด้วย
อืม
แล้วคือออกแบบโบราณแบบหนึ่งแล้วก็แบบนี้แบบหนึ่งไปให้ ท่านเจ้าคุณเอ่อ
พยุทธ
ประยุทธ์
พยุทโต
ท่านเรียกเลือกอันนี้ทันทีเลย เลือกสมัยใหม่ทีนี้ไอ้ไอ้หลังคาข้างหน้าเนี่ย ก็ ทำจั่วขึ้นไป สูง จากเดิม พอขยับขึ้นไปอีกแล้วก็ถอยหลังมาดูกันสองคนกับผู้รับเหมาอีกคนขยับขึ้นไปอีก พอละสูงเมตรสี่สิบอันหน้าเนี่ย ต้องสูงกว่าในแบบที่ทำไว้เนี่ยเมตรสี่สิบข้างหลังเมตรหกสิบ โอ้โห แล้วอันนี้มันยากคือว่า มันเทเทหลังคาเป็นคอนกรีตนะ แล้วก็เบื้องปะ ตอนนี้เวลาเทนี่มันก็ไหลลงคอยปาดปาดไว้จนกระทั่งมันหมาดทำยากมากเนี่ยเอาลมเข้าลมออก
อันนี้การระบาย
ภายในฮะ อาจารย์อวบสารเสนจะมาเขียนภาพ เห็นบอกไม่ไทยไม่รุ่นพี่นะ ที่อยู่จิตรกรรม ไม่เขียนดีกว่าปล่อยอย่างนี้ดี
ปล่อยโล่งดีกว่า
อ่าปล่อยโล่งดีกว่าแกไม่เขียนเลย อากาศออก อากาศเข้า
อืม
ที่อยู่ตรง จั่วหลังคาตรงระเบียงหน้าใช่ไหม
ตรงมุกหน้าหน้าหลังใช่ไหมคะ
ตรงมุกหน้า อ่ามุกหน้าหลัง แล้วก็ตรงนี้ช่องระบายอากาศ
ช่องระบายอากาศ คือเดิมทีมันไม่ใช่คอนกรีต แล้วเขาไปเปลี่ยนคอนกรีต ทีนี้อาจารย์พิบูลก็ตกใจกลัวพัง ที่ factor safety มันสี่เท่ามันก็ไม่พัง ไม่พังเสร็จแล้วก็ เอาเหมือนสายบัวขึ้นมาแล้วตัด
ซุ้มหน้าต่างประตู modern มากเลยนะฮะอาจารย์ว่าเหมือนอาจารย์ก็เล่น
เล่นจัง
ออกแบบ
แต่เล่นทางไทยนะ
ครับ
อันไอช่องเล็กๆเนี่ยค่ะ
ช่องเล็กๆนะ ระบายน้ำ
มัน <laughs> ขนาดตรงนี้ยังเล่นเลยค่ะ
ระบายน้ำ เล่นเล่นเล่น แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมนี่ก็เล่นโอ้ยสนุกจัง
อาจารย์มี detail ที่
<laughs>
มีพระขึ้นบันไดพระขึ้นบันไดคนขึ้นไม่เหมือนกันนะ
ครับข้างหลังพระขึ้น
อ่าข้างหลังพระขึ้นแล้วข้างล่างสอนอภิธรรม ไปเรียนเก้า
อันนี้อาจารย์ก็ดีไซน์ตัวใบเสมาตรงแท่นตั้งเสมาด้วยใช่ไหมฮะ
เสมาเนี่ยเอ่อเข้ามาติดที่หลัง
อ
อื
ื
ม
ม
คือครูไม่ได้ทำอ่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อไม่เกี่ยว
อืม
มันมันมาติดกลางบันไดเลยด้วย อีกอันหนึ่งติดกลางบันได คือ เขาไม่ได้จำกัดว่าจะมีเก้า อันนี้คนเขานิยมเก้ากัน
อืม อืมใช่ใช่
เสมานี่สาม
สามก็ได้แล้ว
มันดึงเป็นพื้นที่ได้ไง
อ๋อครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำสาม
ให้เกิดสเปซ
อันนี้อันนี้คนก็นิยมเก้า
ก็ตามรูปสี่เหลี่ยม
เออ ใช่เกิดสเปซใช่อย่างที่อาจารย์บอก
detail พวกช่องระบายอากาศครับ
ฮะ
บัว
ตรงจั่ว
เนียนว่า
บัวนี้คือใช้ลักษณะแบบเกลี้ยงเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
บัวกับเกี้ยงเห็นไหม ยากมาก
พลังเยอะมาก
สริยายังเห็นดีเทนเลย
เล่าหลังนี้เลยนี่อาจารย์จะเริ่มยังไงดีคะ
<laughs> มันครอบอันเก่าเนี่ยเขาไม่ให้รื้ออันเก่าอันเดียวนอกนั้นทุบได้สิบสามแปลว่าธุดงควัตรสิบสามท่านบลีบอก แล้วก็ค่อยๆขยับขยับขยับ ขยับลูกไอ้เนี่ยให้มันสัมพันธ์กัน ไอ้นี่ใหญ่ขึ้นไอ้นี่เล็กลง
ไม่เหมือนแบบเดิมเลย
ไม่เหมือนฮะ
ดูข้างนอกยังดีแต่ข้างในนี่คือไปหมดแล้ว
มันไปหุ้มเหล็กแค่แค่นิ้วเดียว
อ๋อแปลว่าแปลว่าระยะอะไรก็ขยเปลี่ยนหมดเลยถูกไหม
เปลี่ยนหมดฮะคือเหล็กเนี่ยมันต้องหุ้มสองนิ้วมันอยู่ริมทะเลน้ำทะเลขึ้น
ทรงของเจดีย์นี่ยังไงนะครับอาจารย์
เออเหอเอามาจากวัดศรีสัชนาลัย
วัดนางพญาป่ะคะ
ศรีสัต
เจดีย์กลม
ศรีสัตคือโค้งมาแล้วโค้งกลับ
องค์ระฆังค่ะ
แต่นี้อาจารย์ทองไม่เอา จะเปลี่ยนเจ้าวาดบอกไม่เอาเอาแบบเก่า ไอเราไปรีเสิร์ชทับตายครับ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 ออกมาแล้วไม่แก้เลย สั่งเสงี่ยม บอกไม่แก้ ทำเสร็จแล้วท่านมาเดินดูบอก เอ๊ะไม่ได้แก้นี่แล้วบอก ผมว่าอย่างนี้ดีแล้ว ท่านก็บอกเออก็สวยดีนะ
หลังนี้นี่คือข้อกำหนดตั้งแต่เดิมก็คือ เก็บเจดีย์องค์กลางของเดิมไว้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับองค์เจดีย์ตรงกลางนะ
ค่ะแล้วก็ยัง
แล้วมองลงไปข้างล่างได้
ค่ะแล้วแล้วทางวัดเขายังให้เราเก็บเป็นเจดีย์สิบสามยอดไว้หรือว่าอาจารย์เป็นคนที่อยากจะรักษาไว้เองคะ
เอ่อทางวัดเขาขอไว้หลังเดียว
หลังเดียวค่ะ
นอกนั้นทุบหมด
ค่ะแต่อาจารย์ก็ยังออกมาออกมาออกแบบมาให้เป็นสิบสาม
คือคือมันจะพังอะคนเข้าไม่ได้นะเพราะว่ามันหุ้มเหล็กไว้
ค่ะ
นิ้วเดียวไง
อืมเหมือนอาจารย์ยังรักษาไอเดียเดิมที่เป็นธุดงควัตรสิบสามเอาไว้แล้วก็เลยตัดสินใจทำกลับมาเป็นเจดีย์สิบสามองค์เหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์ ตัวลวดลายประดับอะค่ะอาจารย์
เอ่อ
ที่
เอามาจากในวังอาจารย์อาจารย์พระพรหมก็เอามาอาจารย์พระพรหมเอามาจากในวังซุ้มประตูสองซุ้มนั่นแหละ
เอ่อซุ้มประตู สองสองข้างของพระที่นั่งจักรีใช่ไหมคะ
อ่า
ที่มียอดเป็นพรหมพักด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าอาจารย์เอาลวดลายเนี่ยจริงๆมาจากซุ้มนั้นไม่ใช่สวัสดิโสภา ค่ะวัดอโศกนี่อาจารย์มีอะไรอยากจะอธิบายเพิ่มเติมอีกไหมคะส่วนไหนที่อยากพูดถึงบ้างคะ เกี่ยวกับงานออกแบบค่ะอาจารย์เลือกใช้สีขาวหมดเลยแล้วก็เน้นเฉพาะส่วนที่เป็นหน้าบันที่เป็นปิดทองใช่ไหมคะอาจารย์
ผีทองฮะ ชั้นล่างนี่จำไม่ได้แล้วนะแต่ชั้นสองนี่ตั้ง รูปพระอรหันต์ทั้งหมด ยี่สิบเก้าองค์หรือเท่าไหร่ไม่รู้แล้วชั้นสามนี่พระธาตุ ชั้นสี่นี่พระธาตุของของพระอรหันต์ชั้นสี่นี่พระธาตุของพระพุทธเจ้า
อืม